แกล้งพี่เหรอเอตา พี่ก็ต่อไป พี่ต่อน้องก็ลื้อ เออ เออ อยากเล่นด้วย อยากเล่นกับพี่ พี่ไม่ยอมเล่นด้วย พี่ไม่ยอมเล่นด้วยแกล้งพี่เลยใช่ปะ พี่พี่เขาต่อรางรถไฟ เอตาก็ลื้อใช่ไหมลูก <laughs> เอาละแล้วหนูก็ต่อไปใกล้น้องอ่ะเดี๋ยวน้องก็ลื้ออีกอ่ะเดี๋ยวก็ร้องอีกอ่ะ อยากเล่นกับพี่ เอาแล้วเอาแล้วลื้อรางพี่แล้วอือ อือ ก็น้องอยากเล่นด้วยอ่ะ ไอชิ เอตาอยากเล่นด้วยลูก ชะโงกมาหามามา อยากเล่นกับพี่ <laughs> พี่ไม่ให้เล่นด้วยลูก ว้าวเก่งมาก เก่งเก่ง สุโกย อ้าเก่งจังเลย จ้าจ้า เก่ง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  เออ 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 อ่ะไปอีกไป เอามุดไปเลย อ่ะโดโซ อ่ะมามาไปรอฝั่งนู้น <laughs> จ้าเอ๋ อืออา เก่งมากครับ ว้าว เล่นสไลเดอร์ไหมลูก เออมา อุ้ยเชียว หนึ่งสองสามว้าว ไปขึ้นเก่งจังเลยลูกโอ้โหขึ้นบันไดเองอ่ะไป เร็วจะถึงแล้วลูก จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อู้เก่ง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  เก่งมากเก่งมากโอ้โห สุดยอด หุยสูงสูงสูงไปเองเลยไหมลูก ลงเองเลยไหมลูก นี่บันไดสูง ไฮชิเก่งมากเดินขึ้นมาเอง เอาลูก ลงไปสิ กล้าลงปะ ปะ หนึ่งสองสาม ไปลงด้วยกันปะ หนึ่งสอง สาม ไป เออ คันตูด หมวกปิดหน้า อู้สนุกไหมลูกไอ้ไทชิหมวกปิดหน้า เอ๊ะจะคาแล้วเหรอลูกฮะอู้อู้โยกเยกโยกเยก อู้อะกงตูดกงตูด อะกงตูดกงตูด กงตูดกงตูด เอาหมุนหมุน เออเนี่ยไปดูพี่เล่น ดูพี่ไทชิเล่นทราย อู้ อู้ นี่ไงน้องไทชิแม่แม็กด้วย อู้ อู้ ยังยกยังเยอะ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 ยังยก นู่นนู่นดูพี่ไทชิ เออพี่ไทชิเล่นรถเข็นไอ้เล่นรถ รถตักใหญ่เลย นู่น ดูน้องน้องไทชิก็ปีนใหญ่เลย อ่ะยังเยอะยังยกยังเยอะยังยกไอ้ยังเยอะยังยกยังเยอะยังยกยังเยอะยังยกยังเยอะยังปีนเก่งอ่ะ คนนี้ก็เล่นแต่รถตัก คนนี้ก็ชอบรถจริงๆ นู่นดูน้องปีนเก่งแล้วสุโก้ย โอ้โหจะปีนสูงแม่แม่จะแม่จะเอื้อมไม่ถึงแล้วลูก วู้ วู้ วู้หนามาให้เอตาเล่นบ้างสิไทเช เออนี่เอตานั่งเชียร์พี่ เออเอตานั่งเชียร์พี่ลูก อีไอจือ ไอจือ โอ้สนุกสนุก โอ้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 
え、今のなしなし。なんで？だって挟み撃ちってあり？挟み撃ちなんかしてないで。鬼は
ตามเขาใครก็ไม่รู้ ตามพี่ๆเขาเฉยเลย สนุกเล่นกับพี่ๆเขา วิ่งตามมาเล่นกับพี่ๆเขาเฉย ไอชี้อยู่ไหนนะ โอ้วัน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  โอ้เก่งมากมุดท่อเอง อ่ะมุดท่อมุดท่อ โอ้ยมุดเร็วมากมามาถ่ายไม่ทัน ไทชิ โอ้ยสนุกกรี๊ดใหญ่เลย อ้าวเก็บแขนเก็บขา อ้าวหนึ่งสองสาม go เฮ้อ เออ เออ เออบุญบุญอ่ะบุญบุญอ่ะบุญบุญสิไอ้แต่บุญบุญ สนุกไหมลูก สนุกไหมไทเชะ สนุกไหมครับ หืมไทเชะ ไทเชะลูก ไทเชะครับ จ๊ะเอ๋ ป้า เปโลเปโลป้า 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 คนนี้ก็ขำด้วย ไทชิขำด้วย เปโลเปโล เปโล อาบู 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 บู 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 ไอยิ้มแข่งกันฮะ เอื้อ ฮ่า เอาเป่าปาก อ่ะเป่าปาก